ไพ่อะไรผิวดีขนาดนี้
ไม่อยากไม่อยากเช็ดต่อแล้วอะ
จริง ในในบทอะต้องบอกว่าคุณจะมาทำดีกับลูกไพ่อย่างผมทำไม
เออ
เออ
แล้วในใจแล้วก็อืมกูผิวดีขนาดนี้บอกกูเป็นลูกไพ่
แกต้องเป็นตัวละครสิแกต้องเป็นตัวละคร
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้ยแต่ว่ามันก็จริงนะ
ก่อน เออ
ก็เป็นแบบ อะไรใหม่ๆไงเอออะไร
อ่า
อืม
ใหม่ๆการ์ตูนนวนิยายเออ
อ่าใช่เพราะมันต้องดูแล้วมันต้องเพลินตาด้วยไง
อ่าถูกใช่ไหม
ใช่ไหมอ๋อซีนนี้ก็เขินเนาะคือเราถูกเช็ดเขินแล้วคนเช็ดเขินไหม
ตอนเช็ดเหรอ ก็
เออเหนียวมากกว่าเนาะ
มันไม่เหนียวตัวแกลื่นตัวแกลื่นอยู่ค่ะใช่
โอ้ตัวแกรู้เลยเหรอ
ลื่นตัวเคเขาลื่นเลยผิวลื่นอืม
ผิวเขาดีละเอียดอื้อหือละเมียดละไมมากไม่ใช่แค่ภาษาแต่ผิวด้วย
ใช่แล้วพอมาจับตัวเองก็
เป็นไง
อย่าจับเลยดีกว่า
อ๋อไม่แย่ไม่แย่โอเค
อ่า
<laughs> ไม่ต้องพูดมาหลังอ่ะ
อืม
เฮ้ยอ้าวโอเค
ไม่ไม่แย่ไม่
ไม่ต้อง
โอเค
แย่นะเกรซแต่ว่าก็ไม่ถึงกับดีอะ
พูด แบบเออ ไม่แย่ไม่แย่
เฮ้ยโอเคแหม
<laughs> แค่มองต่ำมองต่ำไม่แย่ไม่แย่
ไอเรามันสายสายสปอร์ต
อ่
เออ
เออปั่นจักรยานภูเขา
า
เออเอ
อ่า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 อ่
ใดๆเออ
อ
าดูดีดูดีดูดีทั้งคู่
ครับ
จริงจริงครับ
นะคะอ่ะ นอกเหนือจากความอินความจิ้นที่เราได้เห็นผ่านจอกันแล้วนะคะที่บอกผ่านตัวละครเนาะเราเอง